สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ แล้วก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์มที่ คลิปของเพื่อนไอทีจะไปถึงนะครับ ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมจันถาวรเพื่อนไอทีก็มีสิ่งดีๆมาฝากเช่นเดิมนะครับ วันนี้มาพร้อมกับคำถามนะครับของเพื่อนๆที่ คอมเมนต์มาทางคลิป YouTube นะครับ บอกว่า อยากจะให้ แนะนำการปิด chat head ของ Messenger นะครับ หรือ Facebook อะไรต่างๆนะครับ ก็ มีปัญหาที่สุดก็คือ Messenger นี่แหละครับนะครับ ชอบอมี chat head ขึ้นมานะครับ เมื่อก่อน เราเข้าไปเปิดหรือไปปิดอย่างง่ายดายนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ การเปิดหรือปิด หรือจะปิดหรือจะเปิด chat head นั้นนะครับ ก็คงจะไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเรามีความเข้าใจต่อต่อเขานะครับ สิ่งที่ผมกำลังสาธิตอยู่นี้นะครับ ก็คือเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ของระบบ ปฏิบัติการ Android ของ Samsung นะครับ ถ้าใครใช้ Samsung ก็สามารถฟังได้ นะครับ แต่ถ้าใครใช้รุ่นอื่นนะครับ อันนี้ก็ค่อย มาคลำทางกันไปนะครับ ผมก็ไม่มีรุ่นอื่น ที่จะมาสาธิตด้วยนะครับอ๋อ ก็คงจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ ตอนนี้ยังอยู่ข้างบนบ้านนะครับ คือ Mi สิบ T Pro นะครับ ก็ยังไม่ได้เอามา ออยู่ใกล้ตัว เพราะฉะนั้น ก็เลยยังไม่ได้ลองไปค้นหาดูนะครับ แต่ตอนนี้เรามา ลองปิด Samsung ดูนะครับ ก่อนที่จะปิดนะครับ ผมก็ต้องไปเปิดก่อนนะครับ เพราะว่าผมไปปิด ผมก็จะแนะนำวิธีการเปิดและปิด ไปพร้อมกันซะเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมปิดอยู่นะครับ ผมจะเข้าไปเปิดต้องทำไงนะครับ เข้าไปเลยนะครับใน Messenger นะครับ
WhatsApp. Messenger.
อ่า เดี๋ยวผมเพิ่มวอลลุ่มก่อน
WhatsApp. Messenger.
อ่า
WhatsApp.
หกพันเจ็ด
eleven.
เดี๋ยวนะครับ
Line. WhatsApp. Messenger.
อ้าว เข้าไปใน Messenger นะครับ
Messenger.
การแชทสองข้อความที่ยังไม่ได้อ่านแท็บที่หนึ่งจากสี่
อ่า นะครับ ก็เข้ามาใน Messenger แล้ว เมื่อเข้ามาใน Messenger แล้วให้แตะตรงจุดสามจุด ด้านซ้ายบนนะครับ สำหรับคนปกตินะครับ แต่สำหรับคนตาบาอย่างพวกเรานะครับ ให้แตะตรงที่
แชทเมนูแชททั้งหมด
เมนูแชททั้งหมดนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ
เข้าสู่ระบบแล้วในชื่อจันทาวรแก้วหลวงคำเปลี่ยนบัญชีปุ่ม
เอ้ยยัง
การตั้งค่าปุ่ม
ยังไม่เปลี่ยนนะครับ หลังจากแตะ เมนูแชททั้งหมดแล้วนะครับ ให้ ปัดซ้าย เออไม่ใช่ปัดซ้ายดิให้ปัดขวามาหาคำว่าการตั้งค่านะครับ อ ตอนนี้ background อาจจะมีน้องปีโป้เห่านะครับก็ถือว่าเป็น background ชนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ หลังจากเรา แตะ เมนูแชททั้งหมดแล้วนะครับให้ปัดขวามาหาการตั้งค่านะครับ
ปุ่มการตั้งค่าปุ่ม
เมื่อเจอการตั้งค่าแล้วแตะเข้าไปเลยครับ
Messenger.
สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปเปิด chat heads นะครับ แต่ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากไปเปิด chat heads ต้องการอยากจะปิด ก็ อย่าเพิ่งทำนะครับตอนนี้นะครับก็เอาไว้ ทำในช่วงต่อไปหรือ จะกรอไป ในช่วงนั้นๆก็ได้ นะครับ ก็หลังจากเราเข้ามาในการตั้งค่าแล้วนะครับ ก็ให้ปัดไปหาคำว่าปุ่ม chat heads ได้เลยครับ
ปุ่มปุ่มสลับบัญชีปุ่มรายงานปัญหาทางเทคนิคปุ่มสลับความปลอดภัยหน่วยปุ่มการอัปเดตแอปปุ่ม chat heads
อ่ะนะครับ chat heads นะครับ เจอแล้วนะครับเจอปุ่ม chat heads แล้วถ้าเลยไปก็จะเป็น
ปุ่มการอัปเดตแอป
การอัปเดตแอปนะครับให้ปัดซ้ายย้อนมา
ปุ่ม chat heads
พอเจอปุ่ม chat heads แล้ว double tap เข้าไปเลยครับ
Messenger.
เขาก็จะเข้ามาแล้วก็ปัดขวาไป
Chat heads ทำให้คุณสามารถสนทนาผ่าน Messenger. ได้แม้ในขณะที่คุณกำลังใช้แอปอื่น
นะครับเขาก็จะ อธิบายนะครับของเขานะครับให้ปัดขวาไป
เปิดอนุญาตให้แสดงแอปอื่นๆ
อ่านะครับไม่ต้องสนใจนะครับให้ปัดไปหาคำว่า
ไปที่การตั้งค่าปุ่ม
ไปที่การตั้งค่านะครับ ถ้าปัดเลยไปล่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้ปุ่ม
ไม่ใช่ตอนนี้ถ้าเกิดไม่อยากเปิดก็มาเคาะตรงนี้เขาก็จะออกไป นะครับแต่ถ้าเราอยากเปิดก็ให้ปัดซ้ายมา
ไปที่การตั้งค่าปุ่ม
ไปที่การตั้งค่าเลยครับ เคาะไปเลย
ปรากฏด้านบนสุด
ก็จะมาอย่างหน้าปรากฏด้านบนสุดนะครับ ในนี้นะครับ เราสามารถไปเปิด ได้หลายๆแอปเลยนะครับอย่างสมมุติว่าผมต้องการจะเปิด chat heads นะครับใน Messenger นะครับผมก็ ปัดไปยัง Messenger เลยครับ
ปรากฏด้านบนค้นหาตัวเลือกเพิ่ม InDrive. Jokes. Nox A P Lazada. Line. Live Transcribe. M D M F. Neat. Messenger. Microsoft. Messenger. จุลภาคสองร้อยแปดสิบเอ็ด M B Messenger. จุลภาคสองร้อยแปดสิบเอ็ด M B ปิดใช้งานแล้ว
เขายังปิดอยู่นะครับผมก็ double tap ให้เขาเปิดเลยครับ double tap สองครั้งครับ เขาก็จะเปิดแล้วนะครับตอนนี้แต่เขาไม่ไม่ไม่บอกนะครับเพราะว่าผม บันทึกหน้าจอไว้นั่นเองนะครับให้ปัดซ้ายปัดขวาฟังดู
Microsoft. Messenger. จุลภาคสองร้อยแปดสิบเอ็ด M B เปิดสวิตช์
นี่ครับ เขาเปิดแล้วนะครับเราก็ย้อนกลับออกไปเลยครับ
กลับปุ่ม Messenger. กลับปุ่ม
ย้อนกลับมาแล้วนะครับ
ปุ่มรายงานปัญหาทางเทคนิค
อ่าเขาก็จะ ถ้าย้อนกลับมาเขาก็จะ มายังการตั้งค่าของ Messenger นะครับอันนี้คือเราเปิดแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะปิดล่ะ เรามาปิดตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ อย่างอย่างผมปัดปัดมาหาปุ่ม Chat Head เหมือนเดิมนะครับ
ปุ่ม ความปลอดภัยหน่วยปุ่ม การอัปเดต ปุ่ม chat heads
เคาะลองดู เขาจะไม่ไปนะครับ เขาจะไม่ไปแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับมาเลยนะครับ ยังหน้าหลักของ Samsung เราเลยนะครับ
การแชทกลับปุ่ม กลับ
กลับออกมาเลยนะครับ
หน้าแรก
เมื่อกลับออกมาแล้วนะครับ เอ้า เราไม่สามารถไปปิดตรง Messenger การตั้งค่า Messenger ได้แล้ว เราสามารถไปปิดที่ไหนได้บ้างนะครับ อันนี้แหละครับ ถ้าท่านใดที่มีปัญหาต้องการอยากจะปิดอยู่นะครับ ตอนนี้จะเป็นช่วงที่เพื่อนๆรอคอยนะครับ ให้เราไปยังการตั้งค่าของโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็คือการตั้งค่าของสมาร์ทโฟนของเรานี่แหละครับ
Samsung โฟลเดอร์
อ้าว
การตั้งค่า
อ่าผมไปที่การตั้งค่านะครับ
การตั้งค่า
แล้วให้ปัดขวาไปเยอะๆนะครับ ไปหาคำว่าแอปพื้นฐานการตั้งค่าแอปอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวนะผมจะพาไปนะครับ
แก้วหลวงธรรมเข้าถึงการเชื่อมอุปโมทและกิจเสียง เสียงการแจ้งเตือนจอภาพวอพีมหน้าจอหลักรูปแบบเครื่องหมายล็อกหน้าจอ
ปัดไปเลย
ความปลอดภัย ตำแหน่ง ความปลอดภัย บัญชีผู้ใช้ Google บริคุณสมบัติ Digital Wellbeing และการควบคุมของผู้ปกครอง เวลาหน้าจอสว่างตัวตั้งเวลา
อ่า
การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์แอบแอบพื้นฐานการตั้งค่าแอบ
ปัดไปอีก นี่ครับ แอปพื้นฐานแอปการตั้งค่าแอปนะครับ
การดูแลแบบแอบแอบพื้นฐานการตั้งค่าแอบ
ก็ให้ double tap ไปตรงนี้เลยครับ
แอบ
แล้วให้เราปัดขวาไปหาคำว่าตัวเลือกเพิ่มเติมครับ
แอบค้นหาปุ่ม ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
double tap ไปเลยครับ
หน้าต่าง pop-up
เขาก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้เราปัดไปหาคำว่า
การเข้าถึงพิเศษ
การเข้าถึงพิเศษนะครับ double tap ไปเลยครับ
การเข้าถึงพิเศษ
เมื่อเราเข้ามาการเข้าถึงพิเศษแล้วนะครับ ให้เราปัดขวามานะครับ หาคำว่าปรากฏด้านบนสุดนะครับ
การเข้าถึงพิเศษ เข้าถึงไฟล์ทั้งหมด แต่ผู้ดูแลระบบอุปกรณ์ ปรากฏด้านบนสุด
นี่ครับ ตรงนี้แหละที่เราต้องการนะครับ double tap เข้าไปเลยครับ
ปรากฏด้านบนสุด
เมื่อเรา double tap เข้ามานะครับ เราก็จะเข้ามาในการตั้งค่าของตรงที่เราไปเคาะตรงปุ่ม Chat Head Messenger เมื่อกี้นี่นะครับ ที่เขาบอกว่าให้เข้ามาในปุ่มการตั้งค่า เขาก็จะเข้ามาตรงนี้แหละครับ แต่ตอนที่เรามาเปิดแล้ว เราจะเข้าไปทางลัดใน Messenger เขาจะไม่ยอมนะครับอ่าอันนี้สำหรับคนตาดีเข้าได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับสำหรับคนตาบอดอย่างเราเข้าไม่ได้นะครับ ต้อง มาเข้า ทางนี้เท่านั้นนะครับ เมื่อเราเข้ามาปรากฏด้านบนสุดแล้วนะครับ แน่นอนนะครับเราก็ไปหาปิดเลยนะครับ
การแชร์ฉุกเฉิน สองจุดสามแปด M B เปิดสวิตช์
นี่เราสามารถ ไปปิด แอปอื่นๆได้ด้วยนะครับ นอกจาก Messenger นะครับ เมื่อกี้เรามาเปิด Messenger ใช่ไหม เราก็จะไปปิด Messenger นะครับ
โหมดและกิจวัตร สอง F A R Doodle จุลภาค สิบ A R M H A R Zone จุลภาคหนึ่งร้อยสามสิบเก้า K B เปิดสวิตช์
เราสามารถค้นหาแอปแล้วก็ไปปิดได้นะครับ แต่ว่า ผม ปัด ขวาดีกว่านะครับ
Authentication Bluetooth Camera Contact Data Digital Easy Facebook F A C Galaxy Galaxy Wearable Game Master Game Log Google Google Grab จุล I F Instead InDrive Jokes Knox Lazada จุลภาคห้าร้อยยี่สิบ Line จุลภาค
เร็วหน่อยนะครับ
Live Transcribe และ M D M App Neat จุล Messenger Microsoft Messenger จุลภาคสองร้อยแปดสิบสอง M B เปิดสวิตช์
นั่นนะครับ ผมเจอแล้วนะครับ Messenger ของผมนะครับ ฟังนะครับ
Microsoft Messenger จุลภาคสองร้อยแปดสิบสอง M B เปิดสวิตช์
อของเพื่อนๆ ของเพื่อนๆนะครับ อาจจะมี เยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมไปล้างข้อมูลล้างแคชออกแล้ว เขาก็ยังเหลือแค่นี้นะครับ ของเพื่อนๆอาจจะเป็นสามร้อย กว่าเมก หรืออาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าผมเจอแล้ว
Microsoft Messenger จุลภาคสองร้อยแปดสิบสอง M B เปิดสวิตช์
double tap ให้เขาปิดเลยนะครับ ตอนนี้เขาเปิดอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ ปิด ตอนนี้ผมปิดแล้วนะครับ แต่เขาไม่บอกนะครับ เพราะเพิ่นอ่าเพราะ การพูดอ่ารีบๆเนี่ยมันก็ <laughs> เป็นอย่างนี้แหละครับ เพราะผมนะครับ record นะครับ หรือบันทึกหน้าจออยู่นั่นเองนะครับ ถ้าผมอยากจะรู้ผมต้องปัดซ้ายปัดขวาฟังดู
Microsoft Messenger จุลภาคสองร้อยแปดสิบสอง M B ปิดสวิตช์
ปิดนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถ back ออกไปได้เลยครับ
กลับปุ่ม การเข้ากลับปุ่ม แตะกลับปุ่ม การตั้ง กลับปุ่ม หน้าแรก กลับปุ่ม
นะครับ ทีนี้ เราก็สามารถเปิดหรือปิด Chat Head ได้นะครับ ถ้าเราไปปิดแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะไปเปิดได้ทาง Messenger ตามปกตินะครับ แต่ผมจะไม่พาไปแล้วนะครับ เพราะว่าพาไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ ยังไงแล้วลอง ไปศึกษาหรือลองไปทำตามคลิปดูนะครับ อันนี้ของผม นะครับเป็น Android สิบสาม นะครับ ใน Samsung เอส ยี่สิบ เอฟ อี นะครับ คิดว่า Android สิบสาม ใน Samsung ยี่ห้อ ในยี่ห้อ Samsung นะครับ แล้วก็รุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตระกูล A ตระกูล M นะครับ ที่ใช้ Android สิบสาม ก็ลองไป ค้นคว้าลองไปหาดูว่า เขา เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เอาละผมก็ต้องไปแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากให้ผมแนะนำการไปตั้งค่าหรือไปปิดโน่นนี่นั่นในสมาร์ทโฟนหรือในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถที่จะแนะนำกันได้นะครับ คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมจันถาวรเพื่อนไอทีต้องขอลาไปพร้อมกับ background ของน้องปีโป้นะครับ ที่กำลังเห่าอยู่ณขณะนี้นะครับ สุขสมหวังโชคดี และเจอแต่สิ่งดีๆ ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพจนเป็นของ จงเป็นของเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ เราจะไม่มีการตัดต่อทั้งนั้นนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ